ครับทำอาหารเช้า นะครับทำอาหารเช้า นะครับระหว่างอยู่ นะครับอยู่กับอยู่กับห้อง นะครับที่กรุงเทพ ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว หมูสับ อาหารง่ายๆ กับวันกักตัว อันนี้หมูสับก็ ซื้อมาจาก นะครับ Lotus Express นะครับเสร็จแล้วก็ นะครับทำให้สุก นะครับใส่ ไมโครเวฟ เอาให้เดือดครับเอาให้เดือด ไมโครเวฟ อันนี้หมูสับหมูสับ อย่าเก็บเจ้าเก็บเจ้าหมู เก็บเจ้าหมูเข้า เข้าตู้เย็นก่อน ว่าผมต้อง นู่นแล้วครับ อยู่ถึงวันที่สอง เมษา ตัวนี้เสบียงเสบียงที่ ที่เตรียมไว้ก็ หมดแล้ว เนี่ยครับว่างเปล่า อ่า ผักบุ้ง ผักบุ้ง น้ำ น้ำเดือดปุดๆแล้วครับน้ำเดือดปุดๆเราจะได้กินมื้อเช้านะครับ ผักบุ้งใส่ผัก ผักเยอะๆ นะบำรุงร่างกาย เสร็จแล้วก็ใส่ เส้นเข้าไป นะใส่เส้นเข้าไป จะได้กินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วครับ มาดูหมูสับเราสิ โอ้โหร้อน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 โอ้โห ว่าใส่เยอะแล้วเนี่ยโอ้ยร้อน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  มันน้อยจังวะ <laughs> ว่าใส่เยอะแล้วทำไมมันน้อยจัง เสร็จแล้วครับหมูที่สุก นะครับเราก็เอามาใส่ มาม่า นะมาใส่ก๋วยเตี๋ยวของเราได้เลย เอามันมันหมูซะหน่อยนะ นี่แน่ หลังจาก เติมน้ำร้อน นะครับ ตอนนี้ก็รอให้ รอให้เส้น นุ่ม ครับประมาณสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ได้กินกันแล้ว ครับหลังจากเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งมาดูครับแชทเทน ว้าว ว้าว โอ้โห แม่เส้น อืดไปสักหน่อยหนึ่งผมแนวผมชอบลักษณะแบบ เส้นค่อนข้างแข็ง อันนี้แม่ อืดไปสักนิดนิดหนึ่ง ไม่เป็นไร นี่แหละครับเมนูเช้าๆนะครับสำหรับ นะวันกักตัวเจ็ดวันนะครับที่กรุงเทพมหานครทำก๋วยเตี๋ยวกินเอง มาเดี๋ยวผมซดแล้วดีกว่า <coughs> จะได้อิ่ม <laughs> แต่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ